แมตช์ที่ใครหลายๆคนรอคอยมาแล้วครับผม vefooL vs FererFy มีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลอกไปหนึ่งหลอกไปสองหลอกแบบ double จ่ายตังเข้ามาเมสซี่ หลอกว่าจะปั่นหักเข้าในจ่ายที่แกเรเบลแกเรเบลหมุนและเรียบร้อยครับ ประตูที่3มาแล้วฮะ ไม่ต้องแต่งเหลี่ยมเยอะนะ แย่แล้วเอ็มบัปเป้หลุดมา เฮ้ย อะไรวะ แผนที่เอามาในวันนี้นะครับ ก็เป็น 4-2-2-2 เหมือนเดิมนะ แผนแจ้งเกิดผมเองนะครับ บอกเลยว่าไปที่ไหนก็แผนนี้แผนหลักเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะตัวที่เอามาลงเล่น ส่วนทีมของเฟเลอร์ก็มากับหน้า 3 นะครับ เป็นวินี hole player อยู่ตรงกลางเนาะเร็วๆพลิ้วๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับป่ะ
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor
เปิดเกมมาครับ ผมเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะดำดูสไตล์ vefool นะครับ นี่งัดไปก่อนมงเช็ดไหมเพื่อนทำชิงกันกับโรนัลโดโดวิ่งเหมือนจะหลุดแบบนี้ งัดมา เรียบร้อยยังไม่ร้อยครับ เรียบอย่างเดียว ยังไม่ร้อยเหมือน <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทีเด็ดเปิดมุมต้องมาแล้วครับ ลูกนี้ขอโรนัลโด
No terminamos de acomodarnos y ya tenemos un tiro de esquina.
แม่นๆ ไป เปิดพุ่งๆมาโดโอ้โหปีศาจเปียโรแย่งกูมงตัดหน้าเมสซี่ทอร์นาโดไปหนึ่ง ตัดเข้ามาเปโลวิ่งแทงไม่ถึงแล้วครับ โอ้น่าเสียดายว่ะ รายการจ่ายขึ้นบนมาลัมมันโกเนนเดโลนมันเก้ยกมาชิบหายแล้ว แบบนี้ก็ เหลืองแล้วครับ แบบนี้โอ้โหมันหลุดมาเร็วเกินตัวนี้ไม่ไหวไม่ไหว นี่ดูดีครับ แม่งยกมาสวยด้วยนะไอตัวเปิดก็ แล้วตัวเปิดแม่งเสือกเป็นกองหน้าด้วยนะ
Tiempo y sido que
ลุยกันต่อครับ มีหนึ่งก็ต้องมีสองแล้วครับ
de sus características.
เดี๋ยวทอนนะบอกเลยมงไปก่อนเช็ดสเต็ปเดิมครับไปโอ้โหโดน
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
บีบไว้ชิบหายแล้ว สวย วินิซิอุสโอ้มันวิ่งแล้ววินิตัวนี้โคตรเร็วเลยโชว์ไทม์ล่างนี้นะฮะ ไป วันนี้ ไป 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 ไปเริ่มมั่วแล้ว <laughs> กูเริ่มมั่วแล้ว วินิอีกแล้ว วินิตัวร้าย เป้จะปั่นไหมหรือยังไง โอเครอดไปนะครับเนี่ยเก่งเลยเมื่อกี้นึกว่าจะโดนซะละ ถ้าเป้บิดก็ไม่แน่นะ
Instinto, qué ubicación, qué calidad para atajar.
link up สไตล์ vefool โยนไปไม่รู้ <laughs> เอาเฮ้ย วีเอเฟเลอร์พลาดนะ ชิปมาโรนัลโดมาแล้วครับ ลูกที่หนึ่งของ vefool คริสโตโรนัลโดเอาให้แล้วครับแม่ บอกเลยว่าดอกนี้นี่เป็นความผิดพลาดของทางฝั่งเฟเลอร์นะ แล้วก็ชิปนิ่มๆให้กับพี่สู้ของเราไป ถือว่าตามมาได้ไวแล้วครับ เกมนี้
Y llegaron merecidamente al empate.
1-1 แล้วนะก็เกมเพิ่งเริ่มในนาที 16 ก็สกอร์ก็เริ่มเดือดกันแล้วแล้วครับ เฮ้ยเบโกมี่จ่ายท่าอะไรของมันมันน่ะ
Qué bien llega esa pelota y qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
ไป สเต็ปมาหน่อย เว้ย vefool เว้ย vefool ดิวะ หลอกไปหนึ่ง หลอกไปสอง
Todavía estaban festejando el gol
หลอกเขาได้ไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือ
y ya les empataron. No se pueden desconcentrar de esta forma, muchachos.
หลอกตัวเอง ครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ไม่หลงหรอก โอ้เกือบตัดได้นะวิ่งอุตส่าห์เกือบทัน ลุมจ่ายมาโดนเนต้าตัดได้ครับใครไม่เปิดก็เสียใจด้วยนะคุณพลาดหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดแล้วครับแต่จังหวะนี้ ขอซัดก่อนน้อย2-1มาแล้วครับนี่ เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต็ง <laughs> ตอนนี้ก็ 2-1 แล้วล่ะครับบอกเลยว่า เดือดๆนะครับเกมนี้นะก็มีน้องๆหลายคนนะครับคอมเมนต์กันมาหลากหลายมากหน้าหลายตาเลยนะครับทั้ง inbox แล้วก็ในแอปแดงนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่ง TikTok นะครับว่าเล่นกับเฟเลอร์หน่อยนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ผมไปไลฟ์ในแอปแดงครั้งแรกและน้องเฟเลอร์ก็ donate จองห้องมาเล่นโอ้โหไม่เข้านะครับ donate มาเล่นdonate มาเฉยๆเลยครับแต่ผมชวนน้องเล่นนะเพราะว่าก็คิดว่าน่าจะมีใครหลายๆคนที่รอดู vefooL กับเฟเลอร์แล้วครับตอนนี้ก็เล่นให้ดูแล้วนะ ก็ฝากไปติดตามช่องเฟเลอร์แล้วก็ ช่องผมด้วยนะครับใครดูช่องผมอยู่แล้วยังไม่ติดตามก็กดช่องกูด้วย <laughs> นะครับกดทั้งคู่เลยนะ
Okay.
ก็กลับมาดูเกมกันต่อครับ ในนาทีที่33นะตอนนี้ยังดูไม่มีอะไรเกือบมีแล้วครับโอ้โหเกือบเป็นเรื่องดอกนี้งัดขึ้นหน้าไปก่อน วัยรุ่น link up โยนขึ้นหน้ามาคีเลียนเอ็มบัปเป้หลุดเดี่ยวมาชิปมานิ่มๆโอ้โหเข้าหัวเนต้านิ่มๆเลยแหละครับ โคตรใหญ่ตัวแม่งถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่เราจะใช้ลูกสูตรนะ เล่นสั้นมาที่เป้ครับเป้จะตบเข้ามาด้านในแต่ตบแป๊ก เป้ fake shot ล็อกหนึ่งเรียบร้อยครับสูตรมั่วครับสูตรแตกแล้วครับชิบหายแล้วโดนสวนครับโอ้โหเล่นแนวหน้า3คนแม่งวิ่งไวทั้งนั้น เอ็มบัปเป้ยังไงจะยกจะปาดหรือตัดสินใจจะทำอะไรยังไงเป้ยังไงเป้ยิงเสาแรกไม่เข้า เปิดมุมจากไม่ใช่เปิดมุมจริงว่ะนึกว่าจะเล่นสั้น อังเดียเปโร จ่ายบอลนะครับ ขึงโยนข้ามฟากมา เวโกมี่ ยังไงจ่ายอัดมาแดนหน้าแบบนี้ก็ link up สไตล์ vefool ติดหัวเลยครับโอ้โหตัวแม่งอย่างเบิ่มนะ เอาใหม่ครับหลอกไปหนึ่งออกลงล่างไป เวลาจะหมดแล้วนะ เวลาจะหมดเนี่ยเราต้องรีบเอาบอลขึ้นหน้าไปก่อนนะ ไปครับเมสซี่บิดลุ้นๆไปเผื่อแม่งฟุกเข้าโอเคครับไม่มีการฟุกใดๆเกิดขึ้นไร้ซึ่งปาฏิหาริย์ ก็น่าจะจบกันแค่นี้นะครับในครึ่งแรก วินี้โยนมาเอ้ยเหมือนจะยังไม่จบว่ะข่าวไฮลูมานิเก้เอาบอลลงโดนเข้าบอลนะครับ เอาขึ้นหน้าไปก่อนครับโอเค ก็จบกันไปในครึ่งแรกนะครับ2-1อัตราการครองบอลก็55กับ45นะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น super sub นะครับลงมาเป็นแกเรตเบลเนาะ แล้วก็ชุดหลักที่เหลือก็น่าจะเก็บไว้อยู่นะครับกากาก็เอาไว้ชิปบอล เอาเดม2เท้าลงมาด้วย เอาไว้งัดนะครับ แล้วก็เอามา acceleration burst นะครับ มันๆนะ มาลุยกันต่อในครึ่งหลังครับ 2-1 นะครับครับเกมครึ่งหลังบอกเลยว่าเดือดๆทั้งคู่นะ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่า ครึ่งหลังเนี่ยการที่มี super sub ลงมาเนี่ยมันจะมีบทบาทต่อเกมรุกมากขึ้นนะ ก็มาดูกันว่าในเกมนี้นะครับ super sub ทั้ง2คนของผมเนี่ยจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับหลอกไป1หลอกไป2หลอกแบบ double จ่ายตังเข้ามาเมสซี่หลอกว่าจะปั่นหักเข้าในจ่ายที่แกเรเบลแกเรเบลหมุนและเรียบร้อยครับ ประตูที่3มาแล้วฮะ โอ้โหสุดสวยเลยครับลูกนี้ ก็หลอกจากริมเส้นตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ตัดเข้ามาอีกด้านในอีกแบบ double ครับโอ้โหแกเรเบลจัดให้โอ้โหการเข้าทำลูกเมื่อกี้นี่บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับนะน้องๆหนูๆท่านไหนคิดว่าลูกเมื่อกี้เข้าทำสวยมากก็คอมเมนต์มาให้พี่ชื่นใจหน่อยนะครับว่า สวยมากพี่ <laughs> นะครับ นี่ประตูที่3ของเราก็ super sub เอาให้เลยเลยครับนะเป็นเรื่องเลยนะแกเรเบล พาตินี่จี้มาจ่ายป่ามาที่วินี่วินี่ยังไง หมุนจะปั่นครับโอเคชาไมเคิลยังไหวอยู่นะ เปิดไปที่เวลาก่อนครับเก็บบอลจ่ายมาที่กาก้ากาก้าหมุนไปหนึ่งขึ้นแดนหน้าไป งาครึ่งกับหลังงัดมาที่เดมเบเล่เสียดาย โอ้โหเรียบร้อยกูว่าละเสียดายนะครับที่แม่งเดมอะไรว่าแกเรเบลอะแม่งงัดเท้าขวาไงเมื่อกี้ มันเลยไม่ค่อยแม่นนะครับถ้าเท้าซ้ายเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสหลุด สูงนะครับ ไปครับกาก้า มาที่เปียโรวัยรุ่น link up หรือเปล่างัดมาโอ้โหดูมั่วไปหน่อย ไม่ทันเบโกมี่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่นะ แกเรเบล เอ็มบัปเป้หมุนมาที่วินิ งัดหรือเปล่าบอลอยู่ที่วินิเอาบอลลงไม่ได้ครับโดนเบโกมี่โดดตัดไปก่อน ใครอยากได้วิธีการอัพเบโกมี่ก็สามารถดูได้ที่เพจแอปฟ้าบ้านฟ้าของผมนะครับนะ ก็ลงไว้ให้ตอนนี้ก็ในคลิปนี้นะวิดีโอนี้นะครับก็เล่นเป็นสาย ปักหลักอยู่นะครับสายจัมป์99นะสำหรับกุเซฟบากมี่นะครับ อ่านชื่อผิดถูกไม่รู้นะพูดไปก่อนนะครับ <laughs> แต่เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะ
Okay.
ตอนนี้ก็ดำเนินมา 70 นาทีนะครับก็ยังไม่มีช็อต ใจเต้นใจหายกันนะบอกเลยว่าเกมยังทรงๆอยู่นะครับ วินิซิอุสจี้มาจี้มายังไง โอเคจะตบเข้ามาในดีนะเวียราวิ่งมาปิดพื้นที่ทันครับวัยรุ่นลิงอัพงัดไปที่เดมเบเล่โอ้โหเทนี้คือกองหลังเขาทำได้ดีมากนะ ไม่หลุดเลยนะครับ แต่ก็มี โอเคสวยไม่เคยทำให้ผิดหวังครับโยนคือได้มงแน่ๆนะ เดเปโล งัดมาที่วินิเบโกมี่ ทันครับสวยงามเนาะ งัดไปก่อนไป วัยรุ่น link up หรือเปล่ายัง เฮ้ยเดมวิ่งแทงมาเลย สวยน้องวัยรุ่นสองเท้าของเรานะครับบอกเลยว่าตัวแว้นปาริส ตัวแว้นปาริสโอ้โห ไม่ได้ครับโดนตูรามเข้าบอลแม่นเกินโทษชิบหายแล้ว มีพื้นที่เยอะมากทุกคนอย่า เยี่ยแล้วเป้โอเคเป้ยิงติดนะเปโล สวย ไปครับหลอก fake pass ไปก่อน ยาวยังอยู่
Avanza con todo por la izquierda.
อัดขึ้นหน้าครับ เดม acceleration burst โอ้โหกระชากกระชากนะ
Dembélé.
ถ้าเขาแบบว่าวิ่งไปดักข้างหน้าเราแบบไอ้นั่นน่ะ
Messi.
น่าจะโดนหลุดเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เข้าทำใหม่
Presionan y ya la ganan de nuevo.
สวย run and chip งัดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
Pica el balón. Thuram despeja lejos de su arco.
นี่ ช็อตเมื่อกี้ก็น่าเป็นประตูมากนะไอ้ตรงเนี้ย
Pirlo.
พักหลังๆมานี่เริ่มติดนักเตะสองเท้าแล้วนะครับเวลางัดบอลเนี่ย
Bale que domina.
ไม่ต้องแต่งเหลี่ยมเยอะนะ
Pasa al hueco.
แย่แล้วเอ็มบัปเป้หลุดมาเฮ้ย
Impresionante disparo.
อะไรวะ
Estupenda. La definición
โอ้โห ออกเฉย
para el olvido.
จะหลุดเลยแหละครับ เอ็มบัปเป้ดอกเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับ เดชะบุญครับ
Mbappé.
เป้ยิงไม่เข้า
Vinicius Junior.
<laughs> ดู ก็จบไปนะครับนะเกมนี้เจอ
Señoras, señores, amigos del fútbol,
กับเฟเลอร์ฟี่นะครับ
el árbitro marca el final del partido.
เอาชนะมาได้ 3-1 นะครับทุกคนนะ
Esta historia se ha terminado.
ก็ขอบคุณน้องเฟเลอร์มากๆครับที่มา
Hay que reconocer la capacidad de reacción de este equipo.
เล่นด้วยกันในวันนี้นะครับนะ
No perdió la calma, a pesar de ir perdiendo y dio vuelta al partido
เป็นไลฟ์ สดครั้งแรกของผมในแอปแดงด้วย นะครับที่น้องมาเล่นด้วยนะ ก็ ถือว่าเป็นการ
con una actuación memorable para la historia.
ปูทางกับการไลฟ์สดทางแอปแดงของผมได้ดีเลยนะครับ
Hoy ha quedado demostrado, querido Diego Latorre, que nunca hay que darse por vencido.
นะ โอเค ใคร ดูคลิปนี้จบแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ
No tiraron la toalla en ningún momento.
แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามให้กับเฟเลอร์ด้วยนะ ใครหลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละนะครับ ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะ ก็ไปติดตามน้องได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน วันนี้ขอบคุณมากครับ